ครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการถอด แผงครอบเรือนไมล์นะครับ ของรถตู้หัวจรวดไม่ว่าจะเป็น LH112 จนถึง LH184 นะครับผม ก็ถอดคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีตำแหน่งยึดน็อตนะ ยึดน็อตตรงนี้นะครับ ตรงที่เปิด เติมน้ำมันนะ เปิดฝาถังนะครับ แล้วก็จะมีด้านซ้ายตรงนี้1ตัวนะ อันนี้ก็จะเอา ที่ใต้ครอบพวงมาลัยเนี่ยออกมาได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะทำให้ง่ายขึ้นก็คือต้องถอดพวงมาลัยด้วยนะ เอาพวงมาลัยออกมาเลยนะครับผม ถอดพวงมาลัย แล้วจากนั้นก็จะมีน็อต อยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ เนี่ยด้านบนเนี่ยตรงนี้นะ1ตัว2ตัว3ตัวตรงที่ปรับแอร์ช่องกลางนะครับ ช่องกลางแอร์นะครับ แล้วก็4ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีน็อตทั้งหมด4ตัวก็จะสามารถดึงออกมาได้นะ แต่ก่อนที่จะดึงเนี่ยมันจะมีพวกสายไฟนะครับ เราก็ต้องเอาพวกสวิตช์ไฟฉุกเฉินสวิตช์สาย ต่างๆเนี่ยเอาออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟ ห้องผู้โดยสารหลังนะครับ ก็ต้องเอาออกนะ อย่างสวิตช์เซ็นทรัลล็อกอย่างเงี้ยต้องเอาออกนะครับ ทุกอย่างที่ประกอบกันเนี่ยต้องค่อยๆแกะออกนะ เริ่มต้นเลยครับ เอาตรงนี้ออกเลย นี่ นี่ แล้วก็ตรงนี้ เสร็จแล้วดึงนะครับ ดึงขึ้นแรงๆนะจะออกมาได้ แบบนี้ครับ ดึงออกมาพวงมาลัยมันก็จะมีน็อตตรงนี้ด้านล่าง ที่ครอบนะครับ ครอบพวงมาลัย อันนี้จะเป็นแป้นแต่ เราดึงออกเลย ให้มันล็อกก่อน ล็อก พอล็อกปุ๊บจะทำง่ายๆ ตบนะครับ ตบ มาตบเบาๆมันก็จะออกมาได้ นี่ เอาออก พวกสวิตช์ไฟต่างๆ เอามือล้วงเข้าไปด้านในแล้วก็ดันออกมา นี่ ครับ ปลั๊กต่างๆก็ ก็ถอดออกนะครับ ส่วนอันนี้ก็สไลด์เก็บเข้าไปด้านในก็ได้ สวิตช์เซ็นทรัลล็อกนะครับ ตรงนี้สายไฟเพียบเลย <laughs> แล้วก็จะมีสกรูตรงนี้ นี่ เอาออก แล้วก็จะมีตรงนี้ นี่ เวลาถอดระวังมันร่วงหายนะครับน็อตพวกนี้มันชอบหาย เนี่ยเคาะหน่อย2ตัวแล้วนะ2ตัวแล้วอันนี้เอาออก นี่เอาออก สวิตช์แอร์เนี่ยปุ่มสไลด์ดึง แล้วก็ระวังอันนี้ขาวๆจะหาย โอเค ต่อไปก็คงจะเป็น เครื่องเสียง อันนี้ตัวยึด จอ Android เอาออกอีก ตัวนี้รู้สึกว่าจะเสียบลงไปเฉยๆ ปลั๊กไฟเพียบ ปลั๊กไฟเพียบ คงจะเป็น ตรงนี้ มันจะมีน็อตอยู่ ออกมาแล้ว ต้องเคลียร์ช่วยหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ เรียบร้อยต่อไปก็ดึงได้เลยนะครับ ไปของผมมันเป็น แอร์แขวนนะครับมันจะเป็นท่อลอยมามันจะไม่เหมือนกับโรงงานถ้าโรงงานนี่คือดึงออกได้เลยแต่นี่มันเป็นแขวนนะครับมันก็เลยจะเป็นท่อ อันนี้เริ่มดึงออกมาเลยนะ นี่เห็นไหม ดึงออกมาครับ นี่ท่อแอร์อยู่ตรงนี้ ไหน นี่ อันนี้เป็นแอร์โม เขาเรียกแอร์ฝังเป็นตู้ฝังตู้แขวน นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ ค่อยๆกดตัวนี้ลงกดลงนะกดลงด้านล่างแล้วมันจะออกได้มันให้ตัวได้ สวิตช์ไฟฉุกเฉิน ติดตรงไหนคือถอดตรงนั้นนะครับ ติดตรงไหนอีกนาฬิกาด้านหลัง โอเค เรียบร้อย เอาหน้ากากนี้ออกมาได้แล้วนะครับ ถอดชุดเรือนไมล์ออก พวกนี้มันเป็นพลาสติกก็พยายามอย่า ขันแรงนะครับน็อตเรือนไมล์จะมีอยู่4ตัว ตามหูเลย มันจะมีอยู่4ตัว เราก็จะสามารถยก เรือนไมล์ออกมาได้ นี่นะครับ ด้านหลังปลั๊กก็ดูดีๆนะครับหลังปลั๊ก มันจะมีปลั๊กซ้ายขวาอยู่นะครับนี่แล้วก็จัด สภาพดีๆ ปลั๊กสีฟ้าจะอยู่ฝั่งนี้นะ สีฟ้ากับสีน้ำตาลนะจะอยู่ทางด้านขวานะครับ นี่เอาเรือนไมล์ออกมาได้แล้ว ตอนประกอบมันต้องใช้ ความละเอียดเพราะเราอยากให้มันสวยงามเก็บสายไฟอะไรให้สวยงามนะครับเผื่อมันไปบี้ไปทับกับตัวบอดี้รถเนี่ยมันจะทำให้ระบบไฟมีปัญหาได้นะตอนประกอบสำคัญมากนะครับ โอเค ไป